หนูจะเดินเข้าข้างหน้าหรือเข้าข้างหลังอ่ะมันก็เรื่องของหนูป่ะพ่อก็ถึงบ้านเหมือนกันน่ะ
เออโอเคโอเคเอ้า แล้วที่บอกจะไปซื้อโทรศัพท์เนี่ยไหนล่ะ
อ๋อ นี่ไงพ่อ
เออดีละเออ งั้น ช่วยพ่อรดน้ำผักหน่อยนะ
อะไรกัน ให้ไปรดน้ำผักไม่ไปหรอกหนูจะไปเล่นโทรศัพท์เครื่องใหม่อ่ะพ่ออยากทำพ่อก็ทำไปสิ อ้าวจะหลบทางไหน โอ้ยของข้าง อะไรเนี่ย
เอ้า ก็ที่กลับบ้านไวเนี่ยเพราะพ่อมีหนูสองคนเนี่ยเขามาเหมาผักพ่อ
ใครอ่ะ
นี่ไง เอ้าจะไปไหนเหรอลูก
มันจะออกไปข้างนอกอ่ะพอดีนัดเพื่อนไว้ เอาพ่อโทรศัพท์เครื่องเก่าอ่ะมันจะพังแล้วอยากได้เครื่องใหม่ขอตังค์ซื้อหน่อยดิ
มันราคาเท่าไหร่ล่ะ
ก็ สี่หมื่นนะพ่อ
ฮะตั้งสี่หมื่นเลยเหรอ เอาแบบถูกกว่านี้ไม่มีไงสักพันสองพันน่ะ
โอ้ยพ่อพันสองพันอะไรกัน เอาไปใช้อ่ะอายเพื่อนเขาเปล่าๆนี่พ่อเครื่องละสี่หมื่นเนี่ยถูกสุดแล้วนะ ถ้าเป็นรุ่น limited อ่ะเป็นแสน
พ่อไม่มีหรอก
พ่อแหวนรู้ว่าพ่อมีอ่ะ เอามาให้แหวนก่อนเร็วๆ
ไอ้นั่นมันเป็นเงินเก็บของพ่อทั้งชีวิตเลยนะ
โถพ่อเงินเก็บของพ่อทั้งชีวิตอะไรพ่อก็เอามาให้แหวนก่อนถ้าพ่ออยากมีอีกอ่ะพ่อก็ไปขายผักเน่าๆของพ่อสิเห็นขายทุกวันอยู่ไม่ใช่หรอ
หนูรู้ไหม กว่าจะได้แต่ละบาทเนี่ย พ่อต้องขายไม่รู้กี่วัน
พูดอะไรก็ไม่รู้ไปเอาเงินมาเร็วๆ เสียเวลาเนี่ยสายแล้วไปสิพ่อ
เออเออเออก็ได้ก็ได้ก็ได้ รอพ่ออยู่ตรงนี้แหละนะเดี๋ยวพ่อไปเอาเงินมาให้
เออก็แค่นั้นอะไรกันนักหนา ต้องขายผักอะไรเนี่ย ว้าย
เอ๊ะวันนี้จะกินอะไรดีนะ
โหแก
หืม
บรรยากาศดีมากเลยอะ
เออสวยด้วยอืม
ไหน
วันนี้แกจะกินอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้ง่าย
ได้งั้นเอาเนี้ย ขี้เมาทะเล
ๆไม่เอาอ่ะแกฉันแพ้อาหารทะเล
งั้นเอาเนี้ยเนี่ยต้มยำ
ต้มยำเหรอไม่เอาอ่ะฉันกินเผ็ดไม่ได้
โอ้ย แล้วสรุปจะกินอะไรเนี่ย
ก็บอกแล้วไงอะไรก็ได้ง่าย
งั้นเอาเนี้ย สลัดผัก
โห ฉันไม่ชอบกินผักอะแก
โอ้ย สั่งอะไรอะไรอะไรก็ไม่กิน สรุปจะเอาไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันก็กลับหรอก
ฉันล้อเล่นนะแก
เออเออ เนี่ย โอ้ สายแล้วเนี่ยยายแหวนนัดยังไงเนี่ย ป่านนี้ยังมาไม่ถึงเลย
เออ นั่นสิ หรือว่าไอ้แหวนมันจะเบี้ยวเรา แต่ถ้ามันเบี้ยวเราอะแล้วใครจะจ่ายอะมื้อนี้
บุ๋มไง
เฮ้ย แกนั่นแหละจ่าย
โอ้ยเออเออเออใครจะจ่ายก็สั่งไปเถอะ นู่นไงแป๊บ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 มาแล้วนู่น
Hello my friend เป็นไง
อืม
รอนานไหมจ๊ะ
ก็ไม่นานหรอกสองชั่วโมง
โอ้ยนิดนึงนะ
อืม
โทษทีอ่ะ ฉันมาช้า
อืมอืมแล้วไปทำอะไรมาทำไมมาช้า
อ๋อ พอดีว่า อืม
โห อย่าบอกนะว่าแกไปถอยมือถือเครื่องใหม่มา
อืม
ใช่ ฉันเพิ่งไปถอยมาใหม่อ่ะแก
โอ้รวยจ้า
อ่าเอาเป็นว่ามือเนี้ยฉันเลี้ยงแล้วกันเพื่อเป็นการขอโทษแกสองคน แกอยากสั่งอะไรอ่ะสั่งเลยนะจ๊ะเต็มที่
ได้เลย
แต่
อะ
พวกแกอ่ะ ต้องไปส่งฉันที่บ้านด้วยนะ
อืม
อืมแต่ว่ารถฉันเก่านะไฮโซอย่างแกนั่งไหวหรอ
นั่นสิ
อืม ก็ได้นะสิ แต่ไปส่งไหมล่ะ
อืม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 ส่งก็ส่ง อืมแล้วแกจะกินอะไรอ่ะ
แกอยากกินอะไร แกก็ดูในเมนูเอาเลย
เออ เมื่อกี้ฉันเปิดผ่านไปแบบนะแก
เดี๋ยวฉันจะสั่งให้ร้านเนี้ยฉันกินประจำ เป็นเมนูแนะนำใจแอนรับรองว่าพวกแกสองคนน่ะกินแล้วจะติดใจนะจ๊ะ
โอเคโอเคได้ได้ได้
เอาดิ
ถ้าอย่างนั้นฉันสั่งแล้วนะ
อืมจ้ะ
อืม
อะไร
น้องน้องสั่งออเดอร์หน่อยจ้า โอ
โห
้หน้าตาน่าทานมากอะแก
หน้าตาน่าทานมากเลย
ไหนอะเมนูใจแอนน่ะ
อันนี้หรือเปล่าอะแก
อันเนี้ยแหละเมนูประจำของฉันเอง
โอ้
เอาเป็นว่าพวกแกอะทานให้เต็มที่เลยนะ พอดีว่าฉันกินทุกวันอะเบื่อแล้วอะ
งั้นฉันลุยเลยนะ พร้อม
พร้อมสิ
ลุย
ลุย แก ตั้งแต่เรามีเพื่อนใจปั้ม เพื่อนรวยเพื่อนไฮโซมันก็ดีแบบนี้เนาะ
อืม <laughs> ไม่รู้แหละ แต่ตอนนี้ฉันหิว ขอกินก่อนนะ
ได้ ฉันก็หิวแกเอานี้ฉันหน่อยสิ
โอ้ฉันตัดไม่เป็นไม่เอา
ใจองใจแอนเนี่ย
ทำเองเลย
แหวนช่วยฉันหน่อย
ฉันช่วยแบบนึงนะ
โอ้ยอิ่มจังเลย
สุดๆอ่ะ เฮ้ยแก แกกินยังไงของแกอะเลอะทั้งปากเลอะทั้งเสื้ออะแกดูสิ
โอ๊ยอะไรเนี่ยอีโทนี่
อี อะไรเนี่ย
ไอ้
นี่เสื้อตัวโปรดของฉันเลยนะเนี่ยทำไงอ่ะ
แก ฉันว่าก่อนไปส่งไอ้แหวนมันอะแกต้องแวะซื้อเสื้อข้างทางแล้วแหละ
โอ้ นี่ไปไหนมาไหนก็ใส่ตัวนี้โอ้ตายเสียดายแย่เลย
แกเนี่ยซกมกจังเลย
โอ้ แหวนทำไมบ้านแกใหญ่โตโมโหลานสวยขนาดนี้เนี่ย
เออ หลังใหญ่มากอะแก
มันก็ธรรมดาแหละแก คนมันรวยอ่ะ นี่มันแค่บ้านหลังเล็กของฉันเองนะ
โอ้ เอ๊ะนั่นใช่รถแกปะเนี่ย
เออ รถฉันเองอ่ะ
อืมแล้วทำไมแกไม่ขับไปทำงานน่ะ
นั่นสิ
พอดีว่าฉันขี้เกียจขับอะแก ขับแล้วมันปวดแขนน่ะ ฉันว่าฉันมากับพวกแกก็ดีแล้ว ช่วยประหยัดน้ำมันแถมยังลดโลกร้อนอีกด้วยนะแก
สวยแล้วยังขี้งกอีกนี่แก เออแก ฉันรู้สึกว่าฉันปวดฉี่ ฉันอยากเข้าห้องน้ำอ่ะ ฉันขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหม
เออฉันก็จุกท้องน้อยเหมือนกันขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะไป
เอ้ยเดี๋ยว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 นี่พวกแก ถ้าพวกแกสองคนปวดฉี่อ่ะ ฉันว่าไปเข้าที่ปั๊มอ่ะจะสะดวกกว่านะ เออ พอดีว่าฉันเพิ่งเปลี่ยนชักโครกใหม่อ่ะ มันยังไม่แห้งอ่ะแก นะ
โอ้โหอุตส่าห์มาถึงบ้านทั้งทีเนาะ
อืม
อืมอ่ะก็ได้ไปไปเข้าที่ปั๊มกัน
อืมไปะ
ไป
บ๊ายบายนะ
จ้าแหมโห มีบ้านตั้งสวย
ทำไมวันนี้กลับมาเร็วจังล่ะลูก เออ ทำไมเข้ามาข้างหลังอะ ไม่เข้าข้างหน้าเนี่ยมันใกล้กว่ากันตั้งเยอะเลยนะ
อ๋อหนูกลับมาแล้วหนูจะเดินเข้าข้างหน้าหรือเข้าข้างหลังอ่ะมันก็เรื่องของหนูป่ะพ่อก็ถึงบ้านเหมือนกันน่ะ
เออโอเคโอเคเอ้า แล้วที่บอกจะไปซื้อโทรศัพท์เนี่ยไหนล่ะ
อ๋อ นี่ไงพ่อ
ก็ดีแล้วเออ งั้น ช่วยพ่อรดน้ำผักหน่อยนะ
อะไรกัน ให้ไปรดน้ำผักไม่ไปหรอกหนูจะไปเล่นโทรศัพท์เครื่องใหม่อ่ะพ่ออยากทำพ่อก็ทำไปสิ อ้าวจะหลบทางไหน
เอาเอา
โอ้ยขวางทางจริงเลย
เออพอละมั้ง เดี๋ยวต่อไปก็งวดหน้าของเองแล้วนะ เออ แหวน แหวนแหวน วันนี้ไปช่วยพ่อขายผักหน่อยนะ
พ่อ จะเรียกอะไรกันนักกันหนาเนี่ยหูจะแตกอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างไปขายพงขายผักอะไรขายของแค่เนี้ยมันจะได้เงินสักกี่บาทพ่อ แล้วอีกอย่างวันนี้มันเป็นวันหยุดของหนู หนูจะอยู่บ้านเล่นโทรศัพท์ใหม่
โอ้ พ่อรู้นะ ว่ามันได้น้อยแต่เราไม่ต้องลงทุนไง เออ ไปช่วยพ่อขายผักหน่อยนะ นะ
นี่พ่อจะเล้าหรืออะไรกันนักหนาก็แหวนบอกว่าแหวนจะเล่นโทรศัพท์คุยกับผู้ชายค้างไว้อยู่อ่ะ อีกอย่างปกติอ่ะพ่อก็ไปขายคนเดียวอยู่แล้วนี่ก็ไปซะสิ
ก็ได้ก็ได้เออวันนี้ลูกพักผ่อนก่อนนะ เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยพ่อกลับมาลูกอยากกินอะไรล่ะ พ่อจะซื้อกับข้าวมาให้
อืมเอาซูชิอ่ะพ่อ เออพ่อเอาแบบเกรดพรีเมียมนะถ้าไปซื้อตามตลาดนัดอ่ะห้าบาทสิบบาทแบบไม่เอานะถ้าพ่อซื้อแบบนั้นมาแบบจะโยนทิ้งให้หมามันกิน
โอ้
เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจเข้าใจ เออเอองั้นเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อไปขายของก่อนนะ ปลอดสารพิษราคาถูกนะ
เฮ้ยบุ๋ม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  ดูนั่นสิ ทำไมลุงแกมาขายผักตรงนี้คนเดียวอ่ะ
เออนั่นสิแก ทำไมไม่ไปขายผักที่ตลาดเนาะ
อืม
งั้นลองไปถามลุงดีไหม
ไป
ผักสดๆเลยจ้าปลอดสารพิษราคาถูกนะจ้า รับอะไรดีจ้า
ลุงคะทำไมลุงมาขายผักข้างถนนคนเดียวอะคะทำไมไม่ไปขายที่ตลาด
ส่วนของลุงอยู่ตรงนี้เองลุงมาปลูกเองเก็บเองแล้วก็ปลอดสารพิษด้วยนะไอ้ที่ลุงอะไม่ไปขายที่ตลาดนะเพราะว่าเสียค่าที่มันแพง โอ้ลุงไม่ไหวหรอก
อื
อื
ม
ม
อ่ะตกลงรับอะไรดี
อืมแกฉันว่าเราช่วยอุดหนุนลุงดีกว่าเนาะ
ฉันก็ว่าดีเหมือนกันแก
เออลุง เดี๋ยวเอางี้แล้วกันเดี๋ยวพวกหนูอ่ะช่วยอุดหนุนลุงหมดนี่เลย อืม
ดีดีดี
เออแล้วลุงมีอีกไหม
อ๋ออ๋อมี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 สวนของลุงอยู่ข้างในนี่เอง
อ๋อ
เออถ้าอยากได้อะไรเด็ดเอาเลยเก็บเอาเองเลยนะ
อืม
อืม
เออลุงคะแล้วลุงไม่มีลูกเหรอคะทำไมมาขายผักคนเดียว
อ๋อ มีมีเอ่อลูกสาวของลุงอ่ะอยู่ที่บ้านชวนเข้ามาแล้วเขาไม่มา เออเอาเอางี้ดีกว่านะ เดี๋ยวเราไปที่บ้านลุงนะไปที่สวนของลุงไปเก็บเอาเลยอยากได้อะไรก็เก็บเอาเลยนะไปดีกว่านะไป
ไป
ช่วยลุงเก็บหน่อยนะ
ไปเร็ว
เออ อันนี้นี่นี่ใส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 ่นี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 ่เลยเออ
ใส่ถุงเนาะ นี่มะม่วงโห
ลุงคะ
สวยมากเลยลุง
จ้าจ้าจ้า เออ
เฮ้ยลุงใกล้จะถึงยังจ๊ะ
โอ้ยก็นั่นไงบ้านลุงอยู่นั่นเอง
โห
โห
บ้านสวยจังอากาศก็ดีไป
เนอะ
ปากหวานนะเราอ่ะ
อยู่ในสวนด้วยอ่ะ
นี่ไงแหวนลูกสาวลุง
โอ้ยพ่อ จะเรียกอะไรกันนะกันหนาคนจะหลับจะนอน แล้ววันนี้ขายของกลับมาไวจังเลยอ่ะ แล้วซูชิหนูว่าได้ซื้อมาหรือเปล่าพ่อ โอ๊ย อะไรเนี่ย
เอ้า ก็ที่กลับบ้านไวเนี่ยก็เพราะมีหนูสองคนเนี่ยเขามาเหมาผักพ่อ
ใครอ่ะ
นี่ไง
แหวน นี่ แหวนมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะ
นี่หนูสองคนเนี่ย รู้จักลูกสาวลุงด้วยเหรอ
ทำไมจะไม่รู้จักคะลุงแหวนก็คือเพื่อนของพวกหนูเอง
เอ้า แหวนกับลุงมาอยู่ตรงนี้แล้วบ้านหลังหนูน่ะ
ใช่ บ้านที่วันนั้นฉันขอเข้าห้องน้ำอ่ะแหวน แล้วที่แกบอกว่ามีหลายหลัง แล้วรถอีกอ่ะ มันคือยังไง
เอา บ้านหลังไหนเลยหนู ลุงมีบ้านหลังเดียว ที่อยู่กับลูกของลุงเนี่ย มาตั้งแต่เกิดแล้ว
แหวน สรุปแล้วอ่ะมันคืออะไร
โทนี่ บุ๋ม จริงๆแล้วอ่ะ ฉันไม่ได้รวยอะไรหรอก บ้านหลังนั้น แล้วก็รถคันนั้นที่พวกแกเห็นน่ะ มันไม่ใช่ของฉัน ฉันกลัวพวกแกสองคนน่ะไม่ยอมรับฉันเป็นเพื่อน ฉันก็เลยจำเป็นที่จะต้องโกหกแก ฉันอยากอัปเกรดตัวเองอ่ะ ฉันเห็นพวกแกมี ฉันก็เลยอยากมีด้วย มันก็แค่นั้นเองอ่ะ
แล้วโทรศัพท์อ่ะ แกได้มันยังไงอ่ะแหวน
โทรศัพท์อะเหรอ ฉันอะ ไปบังคับเอาเงินจากพ่อมาเอง พ่ออะ ต้องไปขายผักทุกวัน แล้วก็ต้องเอาเงินมาให้ฉัน เพื่อไปซื้อโทรศัพท์เครื่องนี้มา
แหวน แหวนรู้ไหม แหวนน่ะอยากได้อะไร พ่อกูอุตส่าห์ต้องเก็บเงินไม่ยอมกิน พยายามเร่งการขายของให้มันได้เงินมาก แต่ที่พ่อเสียใจนะ เพราะพ่ออยากให้ลูกเป็นคนดี ไม่โกหกคนอื่นเขา ไม่สร้างภาพ จนเราก็ว่าจน รวยแล้วก็ว่ารวย ต่อไปเนี่ย ลูกอย่าไปโกหกคนอื่นก็อีกนะ
จ้ะพ่อ พ่อ หนูขอโทษพ่อนะจ๊ะ หนูสัญญาค่ะ ว่าหนูจะไม่โกหก แล้วก็จะไม่หลอกลวงคนอื่นเขาอีก ต่อไปเนี้ย วันไหนที่หนูหยุดงาน หนูจะไปช่วยพ่อขายผักนะจ๊ะ
ดีเลยลูก
โทนี่ บุ๋ม ฉันขอโทษพวกแกสองคนด้วยนะ ที่ฉันต้องโกหกพวกแกไปแบบนั้นนะ พวกแกสองคนอย่าโกรธฉันเลยนะ
อภัยให้แหวนนะ
โอ้ยแหวน ฉันไม่โกรธเธอหรอก เราสามคนก็เป็นเพื่อนกันเนาะ
ใช่
อืม เดี๋ยววันเนี้ยฉันจะมาช่วยอุดหนุนซื้อผักซื้อมะนาว ไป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 
ป้าแกปะ
ไปเก็บผักเก็บมะนาวกัน
อย่าคิดมากนะแก เราก็เพื่อนกันนะมา
พวกแกสองคนไม่โกรธฉันเหรอ
ไม่ ไปเร็ว
ไปไปป้าพ่อ
ไปพ่อเร็ว